ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดู การจัดการตั้งค่าวิดีโอกันนะครับ ตั้งค่ายังไง แล้วก็ไปที่ ตั้งค่าครับ ไปที่วิดีโอ วิดีโออยู่ไหน วิดีโออยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ ต่อมาขั้นแรกก็ดูความละเอียดนะครับ ความละเอียดก็ ตรงความละเอียดเลยครับ ทำเป็น ต่ำสุดครับ ของใครได้ต่ำได้แค่ไหนก็ต่ำสุดนะครับ ส่วนอัตราส่วนก็ 16:9 ครับ แล้วแต่ขนาดจอของเรานะครับ ว่ารับได้แค่ไหนครับ ต่อไปขั้นสูงครับ ขั้นสูงนี่ขอบอกเลย เครื่องผมนี่ต้องปิดให้หมดครับ เปิดอะไรไม่ได้เลย ไม่งั้นกระตุกครับ แล้วแต่นะครับ ขึ้นอยู่กับเน็ตของใครบางคนของแต่ละขึ้นอยู่กับหน้าจอนะครับ ไม่เกี่ยวกับเน็ตนะครับ เคสนี้ไม่เกี่ยวกับเน็ต ก็ขึ้นอยู่กับหน้า ขึ้นอยู่กับการ์ดจอครับ ขึ้นอยู่กับ CPU ของใครแรงแค่ไหนนะครับ ลองปรับกันดูครับ เผื่อจะได้ไม่ต้องบ่นกันในเกมอีกนะครับ ว่าโอ้แหลกเงี้ยนะครับ จบวิดีโอแล้วครับ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อยมาดูกันใหม่ มีอะไรก็เรื่อยๆครับ